สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Cap. knowledge โนหนึ่งไม้กินแมลง กลับมาอีกครั้งกับ Classroom ห้องเรียน ไม้กินแมลงของเรา วันนี้เราจะมาไขความลับ เอ้ยความลับ ไม่มีรอเรือนะรอลิง ความลับของไม้กินแมลง เป็นการเจาะลึก ลึกแบบลึกเลย ลึกคือระดับขั้น ขั้นที่มันเหนือกว่าเทพ อืมขั้นที่ที่ทำไมต้องเรียกทำไมต้องเรียก Cap Knowledge ว่าโนหนึ่งไม้กินแมลงแต่ขั้นนั้นเลย มันเป็นความลับอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างละเอียด ความลับแบบขั้นสุด เออไม่พูดสักทีนะ ความลับนี้จริงๆแล้วอ่ะไม้กินแมลงเนี่ย ต้องบอกว่าแทบทุกชนิดเลยเดียวมันเป็นไม้ฤดูกาลเข้าใจคำว่าไม้ฤดูกาลไหมไม้ฤดูกาลหมายถึงว่ามันจะงามในช่วงหน้าฤดูของมัน อย่างไม้กินแมลงก็จะเป็นฤดูฝนก็คือช่วงเนี่ยกลางปีเนี่ยมิถุนาไปจนถึงกันยา แต่ถ้าเป็นไฮแลนด์ก็จะเป็นเป็นช่วงอากาศไม่ไม่ถ้าถ้าไฮแลนด์ถ้าเป็นอยู่พื้นราบ อยู่พื้นราบมันจะไม่เย็นเท่าบนเขา แต่ถ้าบนเขาก็คือช่วงเดียวกันก็คือมิถุนาถึงอ่ากันยาตุลาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็คือองค์รวมประมาณนี้แล้วกัน อืมไม้ฤดูกาลพอมันช่วงไม่ใช่ฤดูกาลมันมันก็จะเหมือนกับว่าไม่ค่อยงามหม้อไม่ใหญ่อาจจะฟุบอาจจะโทรมพอกลับมาฤดูกาลก็จะงามพอเข้าใจไหมมันเป็นไม้ฤดูกาลหมายความว่าถ้าเรารู้จักมันเราก็จะต้องรู้วิธีการดูแลมันซึ่งมันไม่ได้ยากสำหรับคนที่ศึกษาหรือว่าชอบนะแต่ถ้าคนแบบว่าโอ้ผู้ฟังแล้วมันขี้เกียจไม่เอาดีกว่าคือ อี พี เนี้ยบอกมือใหม่ก่อนมันละเอียดก็คือสำหรับคนที่เข้าเส้นแล้วบางทีก็ต้องทำเอาใจโปรหรือระดับเทพบ้างก็ต้องบอกมือใหม่ด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะเราจะทำคอนเทนต์ที่เน้นไปทางมือใหม่ไงแต่ที่นี้เหมือน อี พี เนี้ยเหมือนเราคัดกรองมือใหม่ที่ก้าวข้ามผ่านขึ้นมาแล้วแต่อันนี้มันเป็นทางลัดแล้วนะคือบอกไว้ก่อนมันมันเราเอาไปไม่ได้ปรับใช้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สามารถว่าจะต้องไปปรับใช้แต่ว่าไปทำความเข้าใจกับมันแล้วไปปรับการเลี้ยงมันเอาไปใช้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นนิสัยหรือฤดูกาลมันแต่เราเอาไปปรับแนวทางการเลี้ยงของเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเป็นไม้ฤดูกาลถ้าจะเห็นช่วงเนี้ยจริงๆไม่เคยพาเดินสวนตัวเองเลยนะแต่จริงๆถ่ายคลิปมันก็เดินรอบแล้วล่ะอ่ะตามมา ถ้าเป็นฤดูกาลจริงๆอยากจะทำคลิปเป็นต่อกันฤดูกาลเรามาดูอันนี้ก่อนไอ้กิ้งฮุกนอต มินาไทเกอร์ไล่มาเลย ออันนี้ลูกผสมโลวิทบอสวิทแม็กวิทแล้วกันไม่รู้อะไรอ่ะมันชื่อมันยาวอ่ะต้องพูดไหมอ่ะ อันนี้เป็นทอไบคานทอแคมนอตโลวิทบอสวิทแม็กวิท นะ อันนี้จากสวนภูมิชมพู แล้วก็มาดูอันนี้อันหนึ่ง อันนี้ อันนี้อ่ะทอทังวิทฟัตบอสนอตเลฟ เพิ่ง comeback อืมอ่ะ โอเค ถ้าใครดูทุกคลิป อีกแล้ว <coughs> คลิปเมื่อช่วงต้นปีอ่ะ เจออากาศแห้งใช่ไหม มันเป็นฤดูกาลของของประเทศเรา ของประเทศไทยด้วย มันก็คืออากาศแห้งอ่ะช่วงนี้ฝนความชื้นความกดอากาศมันสูง มันกลับมาแล้ว นะ กลับมาแล้วเห็นไหม กลับมาแล้วเห็นไหมเฮเทล่ากลับมาแล้ว กลับมากันหมดเลย พวกเนี้ยตอนก่อนหน้านั้นไม่ค่อยออกหม้อ ตอนนี้คือเป็นฤดูของมันแล้วที่กลับมาออกหม้อคือความชื้น มันมา พื้นฐานของไม้กินแมลงคือความชื้น มันมา นี่คือหนึ่งความลับของมันนะคือพืชฤดูกาล สิ่งที่ยากก็คือ การที่จะเลี้ยงมันยังไงในช่วงที่มันไม่ใช่ฤดูกาลของมันแล้วทำให้หม้อมันงาม ถ้าในประเทศไทยเรา มันมีอยู่ที่เดียวคือภาคใต้ <laughs> เพราะภาคใต้ไม่มีฤดูหนาว ภาคใต้มันเป็นฤดูร้อนกับแล้งแล้งก็คือฤดูหนาว <laughs> คือฝนอย่างเดียวอ่ะ <laughs> มันฝนแล้วก็แล้ง <laughs> แต่ขนาดแล้ง ถ้าเขา บางสวนเนี่ยมันคือโดยโดยเพราะว่าใต้อ่ะมันมันเป็นซ้ายซ้ายเป็นอ่าวไทยใช่ไหมขวาเป็นอันดามันลมทะเลมันก็พัดตลอดไงเข้าใจป่ะพอลมมันทะเลมันพัดความชื้นจากไอทะเลพัดความชื้นจากไอทะเลยิ่งทางพัทลุงใช่ไหมสตูลเนี่ยมันมีทะเลสาบสงขลาซึ่งพัทลุงกับสตูลมันไม่ได้ไกลมาก แล้วต้นไม้มันยังอุดมสมบูรณ์ด้วย โอ้โหมันเหมือนอีแวบขนาดยักษ์ อีแวบขนาดยักษ์ที่แบบว่า ลมมันพัดไงรู้สึกรู้สึกภาพอีแวบใช่อีแวบมันก็เป็นลมดูดปื๊ดมาจากแผงแผงรังผึ้ง อ่ะอันก็ดูดมาดูดมาความชื้นมันจะไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไง อย่างสวน ปองคุณของครูซันเนี่ย ไม่ต้องอบชำไม่ต้องอบเพราะว่ามันชื้นอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วบวกกับเขา ฉีดน้ำด้วยแล้ว บวกกับแสงแดดด้วย และอุณหภูมิมันก็เลยทำให้ควบคุมได้ อ่าอย่างของกระบี่คานิวรัส อ่าอยู่อ่าอ่าวลึกอ่าวลึกมันก็จะมีเขาใช่ไหมของของโปต้นมันจะมีเขามีอะไร อ่ะ มันก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้ด้วยแล้วเวลาตอนคืนเนี่ยมันอุณหภูมิก็ตกไป ความชื้นมันก็มี อุณหภูมิก็ได้ ทำเลได้ เพราะงั้นอาจจะเลี้ยงได้ ถึง intermediate บางตัว โดยที่แบบไม่ต้องใช้ อี แวป จะเห็นได้ว่าโปรทางใต้แทบจะไม่ใช้ อี แวป กันเลย ถ้าจะใช้ก็คือห้องเย็นไปเลยก็คือระดับ highland ก็คือห้องแอร์ไปเลยอย่างโปรเบน อ่า Hyper Nepenthes เนี่ย Hyper Exotic นะ อ่า โปรต้นอ่าก็มีห้องแอร์เขาจะใช้แบบเป็นนั่นไปเลยไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมี อี แวป เลย นี่คือหนึ่งความลับทำไมคนอ่าโปรทางใต้ถึงเลี้ยงได้งามเพราะชัยภูมิ ทีนี้ เรามาดูอีก ความลับหนึ่ง สำหรับ หม้อ lowland จะเห็นได้ชัดแต่ highland ไม่แน่ใจเพราะยังไม่เคยไปเดินป่า highland แต่ว่าสำหรับ lowland โดยเฉพาะโดยเฉพาะไม้ไทย lowland ต้องใช้ว่า lowland โดยเฉพาะไม้ไทยเราอยากจะ โพธนาให้ดู อยู่ข้างหน้าไป อ่ะเข้ามา เข้ามาเข้ามา เราจะเห็นไหมเราเห็นมันไหม นี่คือโขด นี่คือเง่า ของตัวนี้มันเป็นกล่องกันดาน่า เทพาเสือเทพา เง่าหนึ่งแล้ว มา แอม อันนี้ยังมันเล็กอยู่ ตัวนี้ยังเล็กนะนี่ใหญ่ขึ้นนะ เราเห็นมันเป็นเริ่มเป็นเง่าแล้วโคนต้นของมัน อันนี้ชัด ชัดขึ้นให้ดูโคนก่อนนะ มาเรื่อยๆ ยิ่งเฉพาะกลุ่มเสือเนี่ย อันนี้ เห็นไหม เห็นโคนมันไหม นี่เทียบกับนิ้วก้อย ค่อนข้างใหญ่เลยนะเทียบกับนิ้วก้อยและก็ไปดู ด้านนี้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 ไวกิ้งดูโคนมัน เห็นไหมเนี่ยโคนมัน โอเคไม่ชัดใช่ไหมเรามาดูอันนี้ชัดเจน ชัดเจนเลย นี่คือโคนมันทั้งมันทั้งนั้นเลยคือเง่า ของไวกิ้ง โอเค นี่คือความลับของพวก lowland ของพวกโดยเฉพาะพวกไม้ไทย ไม่แน่ใจว่า highland เนี่ยถ้าใหญ่ๆแล้วมันถึงจะเป็นเง่าอย่างนี้ด้วยไหมก็อาจจะมีเป็นเง่านะเพราะยังไม่เคยไปเดินดูด้วยตาตัวเองแล้วก็ยังไม่เคยมีใครมาอวดเง่า highland เพราะว่า highland มัน มันก็เลี้ยงยากอยู่แล้วอ่า นี่คือเง่าของพวกไม้ไทยโดยเฉพาะไวกิ้งมิราบิลิตกลุ่มเสือต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มไวกิ้งแล้วก็ไอ้พวกไวกิ้งแล้วก็พวกเสือเนี่ยมันจะขึ้นเง่าได้เร็วมากแล้วเง่าพวกนี้เนี่ย อีกทีหนึ่งให้เห็นชัดนะ แหมมันอยากให้เห็นเพราะว่ามันมีสองสองเม็ด คนคนนี้ใช่ไหมกับคนนู้นอ้าวคือเฉพาะไวกิ้งเนี่ย หรือเสือทั้งคู่แหละเอาทั้งเสือทั้งไวกิ้งเลยพวกสุราษฎร์พวกกองกันนาพวก พวกเสือที่มันอยู่พื้นราบอะ อันดามันน่าอย่างเงี้ย ถ้าเป็นธรรมชาติอย่างอันดามันน่าที่เราไปดู อี พี เดินป่าไปย้อนดูนะปีก่อน มันเป็นเง่าใหญ่นะ เง่าอย่างนี้นี่ยังไม่ใหญ่นะนี่นี่นี่อันนี้ถ้าวัดขนาดนี้ก็ ประมาณ ประมาณครึ่งครึ่งกำมือแล้วกัน ถือว่าใหญ่มากเลยนะสำหรับไวกิ้งต้นนี้ประมาณเจ็ดปีได้แล้วมั้ง เจ็ดปีได้แล้วถ้าเกิดว่าเราไปดูเอ่อ อี พี ของกระบี่ Carnivorous ของโปต้นน่ะเขาตัดเกียนหมดเลย เขาให้มันเริ่มใหม่หมดเลยเพราะนี่มันหม้อขึ้นหม้ออัพดอกดอกอะไรใช่ไหมเขาตัดเกียนหมดเลยให้มันเริ่มใหม่หมดเลยก็คือจะเห็นแต่ โคน ต้น อ่ะไม่ใช่เง่าของมันพอเวลามันเริ่มใหม่มันก็จะกลับมางามมากกว่าเดิมมันก็เหมือนกับการพักตัวของกาบหอยแครงในธรรมชาติซึ่งในธรรมชาติเนี่ย เวลามันจะเห็นเป็นเง่าหมดเลย มันก็คือช่วงหน้าแล้งอย่างอันดามันน่ามันก็จะทิ้งใบเราไปดูอันดามันน่าไหมไป ดูอันดามันน่า มันจะทิ้งใบ จริงๆแล้วถ้าในธรรมชาติเนี่ยพวกเนี้ยมันจะโทรม ตอนนี้คือหน้าร้อนอะไรมันไม่ได้ไม่โทรมมันมันยังไม่ได้ทิ้งเพราะเราเลี้ยงอะเราเลี้ยงเราก็พยายามให้มันอยู่ได้ทีนี้เรามาดูตรงนี้ อ่ะ อันดามันน่าอยู่ไหนวะนี่นี่อันดามันน่าอ่ะกล้องมาใกล้ๆ เราขึ้นขึ้นนี่ให้ อ่ะ เนี่ยโคนต้นมัน เป็นเง่า เห็นไหมเวลาถ้ามันเป็นเง่าแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปฝังมันนะ เพราะว่าถ้าเราตัดออกหมดเนี่ยถ้าถ้าตัดต้นนี้ออกหมดเนี่ยมันก็จะแตกตามมาใหม่เรื่อยๆและเวลาที่มันขึ้นมาใหม่อ่ะ มันก็จะงาม กว่าเดิม มันเหมือนเป็นการได้พักหรือฟื้นตัวขึ้นมาใหม่เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับว่าคงมีอายุของมัน เวลามันออกดอกเนี่ยพวกเนี้ยพวกเสือ มันก็เหมือนกับว่าโตเต็มที่แล้วเตรียมพร้อมผสมพันธุ์แล้ว บางตัวนะ มันเป็นเง่าแล้วเราโดยโดยที่เราไม่รู้ พอ พอมันออกดอกออกดอกบู๊เยอะๆเลย แล้วเราไม่ได้บำรุงมันคือไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรืออะไร อยู่ดีก็ฟุบตายไปบางคนหาเหตุผลไม่ได้ แต่จริงๆเนี่ยถ้ามันถ้ามันหัดขัดตายหัดหายไปอ่ะหมายถึงว่าเราโดนเราตัดไป ฟุบไปแล้วก็เหลือแต่เง่าอย่างเดียวเนี่ยนะ เหลือแต่เง่าอย่างเดียวอ่ะมันก็ยังฟื้นกลับมานะแต่ว่าเง่าเราก็ต้องโดนแสงด้วยนะคือเลี้ยงแบบปกติเลย แต่ก็ต้องโดนแสง ให้ได้แสงเพื่อที่จะให้มันมีกลับมา เหมือนเดิม อ่ะกลับมาตรงนี้มา อันนี้เราได้เห็นนะตัวที่มันเป็นเง่า ตัวที่มันเป็นเง่า ทีนี้ เรามาดู ตรงนี้เลยก็ได้ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยแอมเนี่ยจะเห็นชัดเนี่ยพวกแอมเห็นไหม มือใหม่ก็จะถามว่าทำไมมันออกตามข้อหรืออะไรพวกนี้ คือมันไม่จำเป็นต้องไปฝัง เราเลี้ยงใหม่ๆอ่ะเราก็ไปฝังใช่ไหมแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวมันจะตายเดี๋ยวมันอะไร มันจะแตกตามาตลอดถ้ายังไม่เป็นเง่ามันจะเป็นตาที่มันแตกออกมาตลอดซึ่งอาหารมันจะสะสมอยู่ตามตัวต้นของมันแต่ว่าพอมันเป็นเง่าปุ๊บ อาหารมันก็จะเยอะยิ่งเง่าใหญ่ อาหารก็จะเยอะ ต่อให้มันตัดต้นไปหมดปุ๊บ เหลือแต่เง่ามันก็ยังไม่ตายนะเพราะว่ามันสะสมอาหารไว้อยู่และยิ่งถ้าเราอัดปุ๋ยช่วยด้วยมันก็จะกลับมาฟื้นเร็วคือออสโมโคสก็พออย่างเดียวนั่นคือ ความลับของมัน สำหรับพวกโลแลนที่มันง่ายก็เพราะ อ่านด้วยอุณหภูมิ ด้วยความที่ว่าอากาศมัน สภาพอากาศความชื้นความร้อนอะไรมัน เอ่อชินอยู่แล้วอ่ะมันเรามาเรามาเลี้ยงมันไม่ได้ยากแค่เข้าใจมันนี่คือความเป็นของอ่าความเป็นไปวัฏจักรของ ไม้ฤดูกาล อ่ะ อันนี้คือมาดูต้นข้างนอกก่อนนะอันนี้เราย้ายมานี่แหละถ้าใครจำได้เราทำ อี พี นี้ไปแล้วโบโกเนนซิส โบโกเนนซิสเราเห็นโคนต้นใช่ไหมเมื่อกี้ที่กล้องแพนไปโคนต้นใหญ่ใช่ไหมจริงๆแล้วมันก็จะเป็นเง่าอยู่ข้างล่างแล้วล่ะเนี่ยเห็นไหมพอขุดมาเนี่ยเป็นเริ่มเป็นรากของมันนี่นะเห็นไหม มือกล้องเห็นไหมเนี่ยแต่ว่าใหญ่มาก ตัวนี้เรามาประมาณ สองสาม ปีแล้วสามเอ้ยเกินสองดิสามสี่สี่ปีแล้วแต่อันนี้มันมหัศจรรย์อยู่อย่างนะ <laughs> ให้ให้ให้หน่อยดูดิมันมันออกใบแค่ฝั่งเดียวด้วย <laughs> แปลกดีให้ดูเฉย <laughs> อ่ะ จริงๆอันเนี้ย ถ้าจะให้กลับมางามเร็วตัดออกหมดเลย เหลือแค่ ที่มันเป็นเนี่ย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 หม้อโล พวกนี้ข้างล่างนี่เป็นหม้อโลแล้วเหลือแค่หม้อโลไว้ มันจะกลับมางามแล้วก็กลับมาดีด ใช่ว่า ดีดเร็วกว่าเดิมอ่ะกลับมางามแล้วดีดเร็วกว่าเดิม อืมสำหรับตัวนี้นะพวกพวกก็เป็นหนึ่งในแก๊งแก๊งเสือเหมือนกัน เรามาดูอันนี้อันนึง อันนี้จะเห็นชัด ตากล้องต้องยืนถ่ายตรงนี้นะเพราะว่ามันไม่เห็นเงาจะเห็นเงาไหมเงาเงาอย่างนี้ นะ นี่ชี้หน่อยอ่ะชี้นี่ตรงนี้ นี่ นี่คือโคนต้นและเง่าของ Nepenthes ช้าง เดี๋ยวผมว่าจะตัดออกหมด ก็คือตัดอันนี้หนึ่งแล้ว แล้วก็ตัดนี่สองตัดนี่สามตัดนี่สี่ เราจะตัดมันก็จะเหลือแค่นี้หนึ่ง สอง แล้วก็ข้างหลัง เอ้ย เอ้ยออกดอกแยะสาม ประมาณสามสี่หน่ออันนั้นอีกอันหนึ่ง นี่เอามาเนี่ยบอกไว้ก่อนนะ อันนี้เรามาเนี่ย เราเอามาเป็นเนี่ยอันนี้หม้อโล เพิ่งได้เห็นหม้อโลของมันเนี่ยเป็นเทสช้างทำคอนเทนต์ไปนานแล้วปีกว่าแล้ว เพิ่งได้เห็นเนี่ยอันนี้อันนี้ Nepenthes ช้าง เราทำคอนเทนต์ไปแล้วไปดูย้อนหลังได้ เดี๋ยวผมจะตัดออกให้หมดแล้วก็จำหน่าย <laughs> นะบอกไว้ก่อนว่าต้นละพันนะ อันเนี้ยถ้าทำมาแล้ว ก็จริงๆถ้าเสียบยอดก็จะเร็วหน่อยแต่ว่าคิดว่าอาจจะช้ำก็ได้เพราะว่าตอไม่ค่อยมี อืมถ้าเสียบยอดก็เดือนกว่าก็ได้แล้ว แต่ถ้าชำก็อาจสองสามเดือน ชำออกมามันก็จะเป็นอัพ แต่เอามาตอนนี้ตอนที่เอามาไม่ใช่ตอนนี้ตอนที่เอามามันเป็นหม้ออัพเหมือนกัน เลี้ยงประมาณปีกว่าถึงจะได้หม้อโลอันนี้เป็นหม้อโลรอบที่สองแล้วเท่ากับว่าเอามาประมาณ สามสี่ ปีแล้วเออ หม้ออัพเราได้มายังไงเลี้ยงไปพอมันยืดยาวมันก็จะเป็นหม้อโล นี่ก็คืออีกหนึ่งความลับของมันนะ สำหรับหม้อข้าวหม้อแกงนี้มีเป็นเป็นตอบในคลิปนี้ไปเลย อ่าและอันเนี้ยเราตัดออกหมดเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเป็นหม้อโลหมด อืมก็คือเหมือนกับว่า ได้ให้มันกลับมาฟื้นคืนชีพใหม่อีกครั้งหนึ่ง นั่นเอง ความลับเรามีอยู่สี่อย่างนะใช่ ความลับ ของโขดของเง่าของมันใช่ไหม แล้วก็อีกอันหนึ่ง ความลับอันนี้ น่าจะเป็นหลายตัวเขาเรียกว่าหนีตาย แต่ภาษาคนเล่นต้นไม้เขาเรียกตาตะเกียงซึ่งเราไม่มีไหม มีหรอวะ ตาตะเกียง เดี๋ยวไปหาดูแล้วกันแป๊บหนึ่งตาตามมา ตาตะเกียงเราไม่มีนะจริงๆเราเคยโดนหลายครั้งเหมือนกันในกลุ่มเสืออันนี้เราให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยอันนี้ไม่ใช่นะนี่มันเป็นแตกตามาเฉย ถ้าเป็นตาตะเกียงเนี่ยมันจะแตกทุกๆใบ คือขึ้นมาหมดเลยเดี๋ยวถ้าหารูปตัวอย่างได้ก็จะขึ้นให้ดูแต่อันนี้ให้ดูเป็น อ่าคล้ายๆ อืม อ่าอ่า อ่าอย่างนี้ใช่ไหม สมมุติถ้ามันแตกตาตะเกียงมันจะแตกปึ้งปึ้ง ตึ้งก็คือออกออกเป็นเป็นเป็นเหมือนหน่อเป็นใบเขียวๆอะขึ้นตรงนี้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 เต็มไปหมดเลย ถ้าทำเป็นในไฮแลนด์เนี่ย มันก็จะออกเหมือนคล้ายๆกอแบบฟูๆเยอะๆเออ เหมือนกอนั่นแหละฟูเยอะๆมันหนีตาย <laughs> มันหนีตายเอ่อทำยังไงทำยังไงกับตาตะเกียง มันก็มีหลายวิธีนะ มันก็มีหลายวิธีเราอาจจะต้องตัด ให้มันเหลือแค่หน่อเดียว แล้วให้มันแตกออกมาก็ได้ หรือเราอาจจะตัดไปเลยเพื่อให้มันแตกจากโคน อย่างเดียวก็ได้ เหมือนกัน ก็มันหลายๆวิธีใครมีวิธีอื่นก็เม้นมาแล้วกัน สำหรับเวลามันแตกตาตะเกียงที่เวลามันหนีตายเนี่ย แล้วก็ ก็ต้องใช้ปุ๋ยด้วยอาจช่วยเผื่อว่ามันใช้อาหารสะสมไปหมดแล้วมันก็อาจจะตายได้ด้วยเหมือนกัน ก็คือเข้าข่ายอันตราย ในกรณีอันนั้นน่ะ ถ้ามันไม่เป็นเง่าแล้วมันแตกตาตะเกียงงั้นเนี่ย เออ มันเหมือนกับจะไปสร้างอาหารจนหมด มันก็จะตายเพราะฉะนั้นเนี่ย เออ ถ้ามันเกิดขึ้นนะก็ ถ้าเป็นผมก็คงตัด ให้มันเหลือแค่อันเดียว เหลือแค่ที่มันแตกมาอันอันสองอันอ่ะสองอันอย่างน้อยสักสองอันก็คือสองใบ อืมแล้วก็อัดปุ๋ยไป โอกาสรอดห้าสิบห้าสิบ อืม อันนั้นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะบางคนอาจจะไม่เคยเจอ แต่บางคนก็น่าจะเคยเจอ นั่นก็คืออีกความลับของมันเวลามันหนีตาย มันจะเป็นอย่างนั้นหลังจากที่ต้นมันสมบูรณ์ไปแล้วหรือว่าออกดอกไปแล้ว หรือกำลังออกดอกอยู่ด้วยก็เป็นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเสือ เมื่อกี้ที่ออกไปดูเอ็น Nepenthes Shark ใช่ไหม ถ้าเราไม่ได้บำรุงต้นถ้าเราไม่ได้อัดปุ๋ยถ้าเราไม่ตัดมันบ้างไม่ตัดแต่งไปเลยอะ โอกาสที่แบบว่าเวลามันออกสะพรั่งอย่างนั้นเนี่ย ฟุบ มีสูง เพราะฉะนั้นเวลามันออกจากหม้ออัพแล้วมันออกดอกอย่างนั้นเนี่ยช้างนี่ออกดอกประจำเลยนะทั้งปีเลยนะ ควรให้มันเริ่มใหม่ไปเลย มันก็จะกลับมาเพราะว่ามันไม่ต้องไปเร่งสร้าง ดอก มันเป็นนิสัยมัน มันเป็นนิสัยมันถ้าเราตัดไปเรื่อยๆมันก็จะสร้างสะสมอาหารเพื่อจะสร้างใหม่แต่ถ้าถ้าเราไม่ตัดมันมันก็จะเอาอาหารเนี่ยไปสร้าง ดอก สร้างดอกไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเราไม่ทำอะไรมันเลยเนี่ย มันก็จะ ออกดอกไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะม่อง แต่ถ้าเราไปอัดปุ๋ยไปอะไรก็ยังเหมือนแบบพยุงไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราตัดปุ๊บเริ่มใหม่มันจะกลายเป็นว่าเก็บอาหารสะสมเพื่อที่จะสร้างต้นใหม่ นั่นไงมันถึงรอดเพราะงั้นการวนวนลูปของมันทำให้เป็นวัฏจักรของมันเนี่ยมันจะตัดใหม่แต่ถ้าเป็นในธรรมชาติคือมันจะแห้ง เพราะว่ามันแรง มันแห้งแล้วมันก็จะฟุบ มันก็จะสะสมอาหารที่เง่าพอถึงช่วงที่แสงเยอะๆความความชื้นมาน้ำมา มันก็จะกลับมาใหม่อันนี้คือในวัฏจักรของธรรมชาติแต่เรามาเลี้ยงเรามาเลี้ยงเราหล่อน้ำอัดแดดตลอดเลยแล้วมันต้นมันก็ยังมีอยู่อย่างนี้เรื่อยๆแล้วดอกมันก็ออกเรื่อยๆเราควรตัดมันโชะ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  นี่คือความลับอีกอันหนึ่งนะในการเลี้ยง พวกบรรดาหม้อข้าวหม้อแกงลิงจริงๆแล้วอ่ะเป็นทุกชนิดแหละแต่ การดูแลมันแตกต่างกันตรงที่ที่รายละเอียด อย่างกาซิลิก เราอยากให้มันผุดก็อย่าไปตัดต้นต้นแม่ถ้าเราตัดต้นแม่มันก็จะไม่ผุด อย่างอันนี้แอมใช่ไหม เราไปตัดต้นแม่ตุ๊บอันนี้ก็จะไม่เริ่มเป็นอย่างนี้แหละมันก็จะแตกหน่อออกมา ไม่เหมือนกันอย่างเสือ พอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บ เราก็ตัด ให้มันแตกออกมาใหม่ อ่าทำกอ อย่างนี้ ไวกิ้งแอมอย่างนี้เป็นกอ เราอยากจะทำกอ อยากให้มันผุดอยากให้มันออกเยอะแล้วก็ตัดปุ๊บมันก็จะผุดเยอะ ไอ้ไม่ใช่มันก็จะออกหน่อเยอะเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ย นี่คือความลับของมันบางคนเราอาจจะคิดว่าทำไมโปรเขาตัด อันนู้นตัดอันนี้อุ้ยเสียดายคือให้มันเริ่มใหม่ เริ่มใหม่แล้วมันจะกลับมาเป่งกว่าเดิม เนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่ต้นมันนะไม่ใช่ตัวต้นแม่มันนะเพราะต้นต้นแม่มันชิบหายไปนานแล้วนี่คือหน่อ ในอดีต นี่มันก็แตกหน่อออกมา เห็นไหมพอมันออกดอกมันก็แตกหน่อมาเห็นไหม แล้วเดี๋ยวพอพอมันเริ่มโทรมอ่ะเดี๋ยวผมก็ตัดอันนี้ออกไอ้นี่ก็วนมาใหม่เพราะเง่ามันอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่คือวนลูป นี่คือเลี้ยงให้มันเหมือนในธรรมชาติ วนลูปไปถ้าในธรรมชาติมันแห้งไง นี่เราตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตอนนี้เรามีเสื้อ Cap Knowledge ของเรามีลายโลโก้ Cap Knowledge ลายมิลาวาโกรโบซามีทั้งสีขาวสีดำมีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ X สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล สี่ เอ็กซ์ แอล ห้า เอ็กซ์ แอล หก เอ็กซ์ แอล ซึ่งใครสนใจอยากสนับสนุนช่องอุดหนุนได้ที่เพจ Cap Knowledge นะจ๊ะ inbox มาสอบถาม รายละเอียดได้ต่างๆได้ในเพจ Cap Knowledge และก็เรายังมีกาแฟ Slot Roasted Coffee ด้วย ตอนนี้มีขายทั้งในวงในไลแมนและเรารับคั่วกาแฟด้วย ซึ่งใครสนใจกาแฟอยากสั่งออเดอร์ก็ทักที่เพจ Slot Roasted Coffee ได้เพื่อเป็นทุนในการสนับสนุนช่องในการเดินทางทำคลิปต่างๆลงใต้ไปถ่ายในซีซั่นต่อๆไปสำหรับโปร Nepenthes of Thailand แล้วก็สุดท้าย อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะจ๊ะ Classroom ห้องเรียนวิชาต่อไปจะเป็นอะไร ก็ติดตามกัน นะสำหรับนี้ก็ ความเข้มข้นก็ประมาณนี้พอเคร่งเครียดประมาณนี้พอนะจ๊ะ